ไปพี่น้องพบกันกับบรรยากาศยามแรกๆเนาะพี่น้องเนาะเซิงยามนี่ก็เป็นยามฤดูแรกเนาะเพิ่นกาเห็ดฤดูหน้าปังหรือว่าหน้าแซงเนาะถ้าฟังลาวเพิ่นเอิ้นว่าหน้าแซงเนาะแต่อยู่ไทยเพิ่นเอิ้นว่าหน้าปังเนาะพี่น้องปุ๊บอุดมสมบูรณ์เฮีหลีเด้อยามแรกๆก็มีเข้าในนาในะนำมีปลาในนามีเข้าเพิ่นว่ายานแมงแรกก็แล้วป่าปุ้นปุ๊บดำไห้ดำนาอยู่ยามนี่ก็คักอริบรรยากาศพี่น้อง บาัสดีเลยสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC Birds s c h o o ุสกุลน้องบ่วหวานจะเป็นฝั่งไทยฝั่งตาวแล้วก็ต่างประเทศน้ำเด้อมื้อนี้ก็มาพ่อกับช่อง YouTube บ่ Bar e นสตูดิโออีกแล้วซึ่งมื้อนี้บ่ Bar e นกำลังจะอยู่ที่บ้านเนาะลองเนาะมันจะพอดแข้งสวรรค์เขตคือเก่าเนาะเพราะว่าเข้ามากกับมีในลายเขตเนาะกำลังว่ายายคนนี้ก็ประกาศตามหาลูกสาวลูกสาวเนาะซึ่งยายคนเมื่อกี้นี่ก็ประกาศตามหาตรงซ้ายเนาะแต่มี4-5เขตเนาะ ก็ยังมาทัดออกอยาบ้านเราก็ลองนี่แหละมือนเนาะเออก็เออกันที่ได้ทําเรื่องราวท้งแม่เพิ่นนี่เลยเนาะใบดีสื่อจากไหนเนาะสื่อเบ่งสื่อเบ่งแม่เบ่งเนาะแม่เบง้ครอบครัวแม่นี่มีจักคนมีเจ็ดมีเจ็ดคนลูกชะลูกเอื้อยน้องอีกนี่มีเจ็ดคนถึงพวกนี้แต้คนี่เชียเนี่ยเป็นลูกคนที่เท่าไหร่เป็นก๊กเลยตัวนี้เนผู้ก๊กเลยเนาะสื่อของเพื่อนนี่จางไรนนี่อันนะนางวาน สื่อของพนซื่อว่านอกพี่น้องเนาะเื้อว่าพนหายตัวไปไปทำงานอยู่ฝั่งไทยแต่อยู่จากปีพนเอาผัวพนไปประมาณเก้าปีแหละแต่โบเห็นนี่บอกพนไม่กลัวจะฝั่งไทยเลยบอกนี่ยบ่มีอยู่บ้านมีอยู่บ้านเออมีอยู่บ้านบ้านโด่งนี่โด่งันคูเลยพนไปอยู่บ้านคำยะเต่าพนได้บ้านใหม่บ้านอนาพูนทางพนแต่พนกับไปกรุงเทพเดีวพนกับไปกรุงเทพออืไปกรุงเทพกับโบเห็นไปไปกับผัวบอผัวได้ไป เพิ brands, right? ่นไม่ลูกหรือว uh ่ามีลูกสี่คนคอบผัวใหม่ก่อนเพิ่นจไปไทยเนี่ยนะอืมเป็นมีลูกแล้วก็บอเห็นแต่บอเห็นในเก้าปีแล้วแล้วเพิ่นไปทางานแรกๆกัทั้งแม่หูบ่อเพิ่นบ่อบ่อหูบ่อหูบอลอยู่จะชิอยู่ใช่บเขาจักแต่พูวเพิ่นกะบม่ได้บอกไปหันไปอยู่หันอยู่นี่ก็ไม่ได้บอกนะมีทถวทำพวนรึไอเพิ่นก็บม่ได้บอกบอกเพิ่นไ่ได้บอกรูมพนผิดกับทางบ้านบ้อนอยู่ตรงไหน ผัวันแบบประพัวบอเอาใจนะฮะนะว้าสิชะเพิ่นกับไปทำมาลูกอยู่ใช้กับให้ติดต่อหาแม่แน่แต่ที่แรกแรกเพิ่นไปเพิ่นก็ได้โทรมาหาแม่บอกโทรอยู่คนนั้เพิ่นไปเห็นงานอยู่ใช่เิ่นเห็นอยู่กรุงเทพมูแต่วปะกรุงเทพแต่บุกกรุงจังหวัดอยู่จุดใดปอะยักษ์ประยักอยู่จุดใดพอแม่น่ะเป็นห่วงเดี๋ยนี่ฮะโดยเพิ่นไปกันจากคดนะ เป็นไปผู้เดียวเพื่อนกไปแล้วก็โทรมาอยู่หลังจากได้เก้าปีเนี่ยบริษัทโทรมาเลยไปจตกเดือนเพิ่งจะติดต่อกันมาเปันไปในเดือนหนึ่งสองเดือนก็ติดต่อมาหลังจากหันกันเลยกับบริษัเลยเว่าปัจจุบันนี่เนาะปัจจุบันนี่แล้วอยู่ผคิดว่าจากปีตอนนี้อายุเพื่อน่ะชี่สิบห้าแล้วนะอีอสี่สิบห้าปีแล้วเก้าปีแต่มีได้คูนลบหลังเนาะบอกเอ็นกะ เดียวกัจะไปคูณตามลังเรือบัดคูณเนาะแล้วลูกเต้าเพิ่นได้จากกับพญานาคกางหาอยู่บ่เบ่าเขากับประชานใจเขาน้อยพ่อบวบวนว่าลูกอ่ะเขาก็ชิ้วจักทางหาเบ่เอาลับอจักแล้วแม่เป็นห่วงแล้วแม่ประกาศหาเนี่ยนี่ฮะย้นย้อนขันว่าลูกยังอยู่เป็นคนอยู่กะให้โทรมาหาพ่อแม่แน่พ่อแม่เป็นห่วงเผื่อคนคือประกาศตามหาเนาะ S <S พวกชีมาอือพวกราชแบบนั่นแหละลูกเอแบบว่าทุกคนกขนาดจะหูเน้องพวกราชีหูกันพวกระวบแบบว่าบุสมบูรณ์นะฮะเนาะแบบว่าเข้าใจกะน่าจะเข้าใจเนาะตัวนี้บางแกนกะชีเบาเบาเนาะเบาเบาตัวนี้เนาะถ้าว่าถ้าพวกนาพิ่นกะน่าจะประกาศสามาเมียเนาะแบบว่าเพื่อเขาจะาคอยนะเดี๋ยวครอบครัวบุฟิตเทียงกันเนาะเพิ่นกบริบูรณ์เขาพอเป็นแม่นะเป็นห่วงเนาะเลยปวด แม่แต่ละคนเนาะต้องเป็นห่วงลูกเนาะเป็นห่วงลูกคือยกตัวอย่างว่าถ้าลูกเก็บนี่แม่นี่บริอยบรินอนเนะานนะแม่นอ๋อนเพราะว่าขาวบู้งหมบนผลเ็ดงานเนาะบุ้าข้าวบุ้จชุดชุดใดจุดจุดหนึ่งผลเพดงานบางที่กับมีคนเพดงานหันผลการข้าเข้าวเห็นเขาแม่นบาบจักบอลยูประธามข้าวขาวเห็นระวังปีหลังเนี่ยผลเห็นยู่ ก็เห็นโทรมาแต่ทั้งแม่คิดไว้ทั้งไา้คิดทอดให้ลูกวันนั้นโทรมาฮาพ่อแม่อมบอแบบว่าคิดว่าเพิ่นยังมีชีวิตอยู่บ้าคิดว่ายังมีชีวิตอยู่ลูกนะเพราะว่าคุนห้าสี่สิบกว่าปีเนาะอือทาคิดในทังบวกกับแบบว่าเพิน่นไัมีครอบครัวใหม่เนาะเออไปเสียง<ต>ไปมอเพิ่ามีครอบครบัวใหม่นะ่ะยากแล้วบ่ไ้มาเพิ่งเอาไปเสียงไปมอเบิือกันด้เอาไปเบ่งดอกไหม่ดอกต่ปนะมาชาบ้านเฮ้าเนาะเมน ไปเบิ่งเพ่นอนมาย่างอยู่เดือนหาเ้ยแม่เด้อว่าฉไดในมือแต่ว,ว่าเป็นความเสื่อบ้านเฮาเนาะควานเสื่อบ้านเฮากพบ่เห็นเจออยเ้าคุณเมื่อนี่แต่การลูกเป็นมีชีวิตอยู่ให้ลูกมาหาพ่อแม่แน่โมลูกโมเราเคยเบิงมมบ่งบ่แม่เบิ่งเพิ่นว่าจะไงเพิน่นเหน็นเพิ่นมีลูกแล้วเพิ่นนั้นยากลูกแล้วมาได้มาเพราะว่าเพิ่นก็มีภาระเนาะมีภาระแล้วแวบบว่าเนาะบานที่ยกตัวอย่างคนเฮาถ้ามีครอบครัวแล้ว สมมุติ oh <yeah. S 2> ว่าบ้านเดียวกันแท้เนาะถ้าว่า mm hmm. ไปอยู่เฮือนลูกเฮือนเมียเนาะอืมีครอบครัวแล้วกันอยู่น้าลูกน้าเมียกัคําบ่าณจะเป็นฤกษ์มัธยมพ่อแม่เนาะถ้าว่าบ่เก็บบ่เป็นอะไรอันนว้หนึ่งก็ได้ก็สิประมาณนี่เลยเนาะอันนี้ก็มีแต่คิดทางบวกกับเพิ่นไปมีครอบครัวเนาะหรือว่าสร้างครอบครัวอยู่พุ่นอยู่ฝั่งไทยพุ่นแหละเนาะอืแก็คิดมาว่าเออทางแม่กั น่าจะมีคนอื่นเบ่งบอนหัวาน้องหงเนาะบอน้มีของมือเนี่ยค่ะมีแล้วเนาะแอบเป็นครอบครัวหมดแล้วเนาะลูกเจ็ดคนหันมีผู้หนึ่งอยู่นามกะพัวปะาหลังจากพัวป้าแล้วก็นี่เปนกรุงเทพเลยคือปัจจุบันนี้ทางแม่นี่อยู่กับลูกชายบ่รลยกับสามีเอง่กับสามีร้านน้อยช่องค้นแต่แบบนี้แล้วเนองบรรทัปลายของพ่อเฒ่าส่วนลายก็มีลูกลายอยู่นลูกลีย บันปลายมากอ่ะบ่มีผู้เลี้ยงเมนก็เห็นล่าอย่างนีนบรนปลไปมาเวลาเท่ามาห้าสิบปีบ่หกสิบปีกะลำบากเลยลำบากอะไรมันกระบอกเสมอไปเนาะบางคนโอ้เอาลูกได้ลูกไรอ่ะดีกว่ากับมันก็เป็นบางคนเนาะตัวนั้นก็ได้ดีกับรีแบบไปชิแหละเมนครับบางคนเนาะกับบตรีตัวนี้กับลูกบางคนกับดีเนาะลูกบงคนกับบุรีกับบริตัดชินว่าผู้นั้นบุรีผู้นี้บุรีเนาะเมนก็แบบว่าคือแบบเ็นนี่แหละเนาะ ิ่นใหญ่มาแลวเฮาก็เรียงได้แต่ตัวิ่นะใจเผ่นกับบางคนก็ไปอยู่กันลูกกันเมียหรือกันพวกันเมียเนาะตัวเี็กันไนภาษีบำนาี่หละเนาะก็ทั้งแม่ผ่นกับประกาศตามหาเอื่อยเผ่นเนาะดังนั้ก็ยังให้แม่ย้ำสื่อซื้อแม่แหละเขาสื้อญาติพี่น้องซื้อพ่อคนนี้คนึ่งพาะท่านพ่อท่าตาดนพ่อท่าตานเนาะแม่แม่อันแม่เบ้น แม่เบงแม่เบงเออเขาเอิญค่ะคนในบ้านนี่เอิญแม่เบงเออเขาไม่ได้เปลี่ยนชื่อหว่าบ่เขเคยเปลี่ยนทั้งลูกเห็นแล้วลูกก็ชี้ชื่อทั้งลูกนี่ก็เอิญแม่เบงเออแม่อันอันนี้หั่นวานแล้วก็เอื้อเอื้อน้องสาวหั่นข้ามคนที่สามเนี่ยสื่อว่าเนาะคนที่สามนี่ชื่อคูนที่สี่เมวยอลายลูกเขาหั่นผู้ชายหั่นสี่คนผู้หญิงสี่ ถ้าเอื้อยเห็นกับประกาศถ้าเอื้อยเห็นบาแนประกาศออกไปเนี่ยการส่งมาหาแม่หรือว่ากทายมาหาบาแงเบาแนการสะสข้อมูลมาหาแม่เพิ่นเนาะเพราะว่าทั้งแม่ก็อยากเห็นเอื่อยเลยเนาะเพราะว่าเอื่อยการไปทำงานยี่ไทยนี่กับเก้าปีเนาะขาดการต่อทั้งแม่ก็เป็นห่วงอะไรแ่าอย่างหนึ่งกันละเป็นห่วงอะไรลูกเนี่ยเพราะว่าลูกเนาะถึงจะไปอยู่เ่อนพัวกันชงเขาครับพอหาแม่แน่ลูกหันม่ได้จะ อันโอแม่เอ้ยเฮาเมื่อบ่ได้แก็ส่งมาแน่จะเป็นหยังบ่เป็นหยังก็บ่มาก็ได้ถ้าว่ามีครอบครัวกะบ่เป็นหยังเนาะถ้าบ่อยากมาหาแม่เออบ่หาแม่ทางแม่ใครอยากูลูกยังมีชีวิตอยู่บ่ว่าไปเฮ็ดงานอยู่ไสเนาะอยู่กับไผมีครอบครัวกํานีกทางแม่เพิ่นก็สบายใจเนาะเพิ่นก็สิบ่ได้คองลว่าอย่างนึงก็ได้เนาะได้คองว่าลูกู้จักว่าเออแม่เอ้ยเฮาอยู่หันอยู่นี่เด้อค่ะดีใจแล้วบ่ได้ ก็ระวังไว้จากได้เงินจากได้คำบอรวังแค่อยากหัวลูกอยู่ใส่แค่จากหัจักว่าลูกอยู่แม่สบายดีบอหรือบอนาลูกคต่ว่าลูกทำนี่เนาะทำนี่แล้วถ้าสมมติว่าเพิ่งว่าเพิ่นเบิ่งอยู่ในแม่จัะว่ายังเพิ่งว่าไปถามเพิ่นเบิ่งบอบปลเป็นว่าเหมือนว่าเพได้ก็ได้เพิ่งเบิ่งแค่ได้มาลูกยังว่ามีชีวิตอยู่ให้ลูกมาหาพ่อหาแม่ก็ได้บ่มากับเปลเป็นยัง คะแนนมาลูกเห็นแหละกะให้ลูกโทรมาหาพ่อแม่ในเด้อมาจะเป็นห่วงยังหรอกเป็นห่วงเท่านี้แหละนำลูกนะโนยจังไรทั้งบาเอ็นกับบอพรกะสิพยายามเนาะประกาศตามมาให้เพื่อนาว่าเห็นกะจะได้กลับมาส่งข่าวดีเนาะถว่าบบเห็นมาเมื่อหนามือไหรหรือว่าข่าวมัดเนี้ยก็จะประกาศไปอีกเท่าหนึ่งเนาะประกาศไปประมาณจองความเถื่อถ้าว่าโบเห็นกะว่ากันอีกเท่าหนึ่งเนาะตัวนี้มัเป็นยังกับผมมีทว่าเฮากประกาศ ทั้งแม่กับเคยออกประกาศของลงออนไลน์จ้งเถือนบ่เคยบ่เคยจ้งเตื่อนแม่เพิ่านการประกาศแต่ลูกชายเพื่อนลูกชายเพื่อนเอาพวกก่อนกับปังไงอันยูสามสี่แถวหาปีเลยลูกชายเพื่อนก็เนาะลูกชายเพื่อนเออไปเห็นงานอยู่สวนพุ่นแม่ว่าประกาศให้แม่เหมือนกันว่าห้ามมือบอขันแม่หูวจักทางมาแม่กับมาแล้วว่าทางลูกชายเพื่อนว้าเเออทางลูกชายว่าเขาบ่กล้าว่าดอกแม่ของมึงมาเลี้ยงกล้าว่านะแม่เพื่อนกคยเป็นหนังสืออยู่หรอ บมเป็นไงเพิ่นกินถั่วลาชาเป็นบ่เนาะตัวนี้มันก็สิลิ้นเป็นให่ไหมลูกเอ้ลิ้นเป็นถท่วลาชาก็มีแต่เคขี่ยเฟสเกลายเนาะมันก็น่าจะบ่ยากเนาะถ้าเพิ่นเฮ็ดแม่เพิ่นก็จื้อเนาะไปประมาณ9ปีเนาะบ่แม่นว่าสิไปตั้งแต่อายุน้อยๆเนาะก็ไปอายุเพิ่นก็ใหญ่แล้วจนได้ลูกหอวชคนแล้วก็ลูกสี่ห้าคนเลเนาะโดูดูจังได้การประกาศตามมาให้เด้อแม่เด้อเออๆะเราพาพ่อแม่พี่น้อง FC ให้เนาะเป็นกำลังใจหรือว่าแชร์คลิปบ่าวเอ็นออกไปเนาะ รวายขยายไปทั่วนหน่อยคนทำหัววายเม่คนนี้ประกาศตามหาลูกสาวเนาะคนนี้ไปไทยสื่อว่านเนาะจะมาจัะได้กะ <c oughs> ประกาศออกไปเนาะ <c oughs> เอาละแม่มาคนนีก้การชิคอโตอลาอลไรเด้อดูว่ามือนาเมื่อไงคนนี้มีข่าวดีก็บจกลับมาอีกท่นหนึ่งเนาะ <c oughs> สบายดี <c oughs> สบายดี <c oughs>